ฮัลโหลสบายดีสบายดี เอฟ ซี พี่น้องสาวลาวเฮาและก็ เอฟ ซี พี่น้องสาวฝั่งไทยคือเก่าจ้า มื้อนี้เฮาก็มาอยู่กับซองสาวหลาคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้สาวหลาสิพาพี่น้องออกไร่ออกสวนคือเก่าเนาะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศยามเช้าเลยพี่น้องตอนนี้ก็เป็นเวลาแปดโมงเนาะมื้อนี้ออกสวนมาสวยแน่เนาะพี่น้องเพราะว่ามื้อนี้ก็มาสิพาพี่น้องมาว่าสิมาล้อมหัวหน่อยนึงแล้วก็สิพาพี่น้องมาจูดไร่เนาะพี่น้อง เพราะว่าตั้งแต่ตอนนั้นนั้นเราไปทางไร่เนาะ ทางไร่ประมาณผ่านไปอาทิตย์หนึ่งพี่น้องผ่านไปอาทิตย์หนึ่งแล้วเนาะอ่าสิอันนั้น เฮาทางหันมันมันน่าจะแห้งเนาะพี่น้องมันน่าจะแห้งอิหยังแล้วเฮาก็ได้อาทิตย์หนึ่งแล้วเฮาก็สิพาพี่น้องมาจูดเนาะมาจูดไร่พี่น้องมื้อนี้ก็พาพี่น้องมาจูดไร่แล้วก็พาพี่น้องมาล้อมหัวหน่อยนึงเนาะ นี่ตอนนี้เฮาก็กำลัง เดินทางกำลังมาฮอดนี่เลย มาหอดหม่องเก่าหม่องเดิมที่เฮาเคยถ่ายคลิปหม่องนี้เนาะพี่น้องทางล่างก็จะเป็นจอมภูอิหยังประมาณนี้เด้อจ้ะอ่าเดี๋ยวน้องหลาก็สิพาพี่น้องไปชมบรรยากาศอยู่ที่ไร่ที่สวนของเฮาคือเก่าเนาะพี่น้องไปเลยพี่น้องไปรับชมพร้อมๆกันเลยจ้า ไปย่างพร้อมๆกันพี่น้อง อันนั้นก็จะเป็นภูจะเป็นภูบ่อนเฮาเฮ็ดไร่คือเก่าเนาะ นี่ ขึ้นมาฮอดนี่แล้วพี่น้อง สิพาพี่น้องไป จูดไร่เนาะแล้วก็สิพาพี่น้อง ล้อมหัวหน่อยหนึ่งนี่คันล้อมหัวก็สิล้อมประมาณนี้เด้อจ้าพี่น้องนี่เนาะ นี่เลย การล้อมหัวบนดอยพี่น้อง เฮาสิเฮ็ดแบบนี้เนาะนี่เอาไม้แบบนี้เฮ็ดแหลมๆแหลมๆแหลมๆแล้วก็ไปซักๆแบบนั้นเลยเนาะ ล้อมแบบนั้นเลยจ้า ไป พาพี่น้องไปรับชมบรรยากาศ ดีๆอยู่ที่ภูที่ผาคือเก่าเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็พาพี่น้องขึ้นภูอีกแล้วจ้ะ ออกไร่เนาะมื้อนี้เนาะพี่น้องออกมาจูดไร่เนาะ แล้วก็สิพาพี่น้อง มาล้อมหัวหน่อยหนึงว่าซั่นอ่ะไปกันเลย ย่างมาฮอดครึ่งทางแล้วจ้ะทุกคนนี่ เป็นบรรยากาศ อยู่ไร่อยู่สวนทางนั้นเขาจูดไร่แล้วจ้า ก็คือพี่เอื้อยเขาเองเนาะมาจูดแต่เช้าเลย เขาก็มาสะหน่อยนึง ย่างไปโซกันไปเนาะ เมื่อยเลยอ่ะพี่น้อง ย่างไปย่างมาก็มาพ้อกับนี่ น้ำธรรมชาติไหลมาจวดๆเลย เย็นขนาดนั้นนี่ บ้านน้องละเอิ้นกะลางเนาะนี่ ว้าวสุดยอดจริงๆ <laughs> ในที่สุดเฮาก็มาฮอดแล้วจ้าพี่น้องนี่ มาฮอดตูบหลังเก่าที่เฮาเคยพักอยู่ว่าซั่นเนาะนี่มาฮอดแล้วจ้านี่ เอื้อยก็นั่งพักก่อนเพิ่นว่าเมื่อยหลายน้องหลาก็เมื่อยคือกันพี่น้องแต่ว่ามาสิพาพี่น้องมาชมบรรยากาศก่อนเนาะนี่ ฮอดไร่ฮอดสวนแล้วจ้านี่ตูบของเฮาน้อยๆเลยเนาะพี่น้องแต่ว่าตัวนี้ก็เฮ็ดหลังคาด้วยไม้อันนั้น ไม้อีสานว่าเขาเอิ้น ไม้กระบอกไม้ปอกอีหยังวะประมาณนี้แหละ <laughs> นี่คือเดี๋ยวน้องหลาสิรีวิวให้เบิ่งว่าไม้อีหยังเนาะ นี่ ทางล่างก็จะเป็นไร่เป็นสวนเนาะพี่น้องนี่คือเขา เขาทางแล้วเนาะนี่เขาทางแล้วจ้าเดี๋ยวน้องหลาสิพาพี่น้องขึ้นภูเนาะขึ้นภูเบื้องนั้นเลยเพราะว่าไร่น้องหลาก็อยู่เบื้องเทิงเนาะเดี๋ยวสิพาพี่น้องขึ้นภูห้าจูไทยเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็มาจูดไร่โดยเฉพาะเลยเด้อพี่น้องเด้ออยู่ไร่อยู่สวนคือเก่ากันหน้าตาก็ประมาณนี้เนาะแต่งตัวเดิมๆเนาะทรงเดิมๆตัวเดิมๆมาสั่นเด้อเดี๋ยวหลาสิพาพี่น้อง ไปจูดไฮ่กันก่อนเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็พาพี่น้องจูดไฮ่เพอเฮายังบ่ทันปลูกมันเทื่อพี่น้อง อันที่คลิปอ่าผ่านมาน้องหลาไปปลูกมันก็คือไปปลูกมันซอยพวกอีแม่เนาะพี่น้องแล้วก็ปลูกมันของพวกเอื้อยเนาะ มื้อนี้น้องหลากับเอื้อยก็ มาจูดไฮ่ของเจ้าของแหละเพราะว่าอีก สองสาม วันเฮาก็สิมาจูดประมาณ อาทิตย์หน้าเฮาก็สิได้มาปลูกอยู่นี่แหล้วเนาะพี่น้องอยู่ภูนี่แหละเพราะช่วงนี้ก็ยังปลูกแถวพุ่นอยู่ยังปลูกของพวกแม่พวกเอื้อยอยู่เนาะแล้วก็พวกเพิ่นก็ ใกล้สิแล้วแล้วเนาะพี่น้องยังบ่หลายเนาะยังอีกบ่อนหนึ่งแล้วก็แล้วอันนี้คือบ่อนสุดท้ายที่เฮาสิมาปลูกก็คืออยู่นี่เนาะแต่ว่าอันนี้ก็คือเฮายังกำลังสิมาจูดไฮ่เลยเนาะพี่น้องเดี๋ยวน้องหลาสิพาพี่น้องไปจูดไฮ่จูดสวนกันจ้า อันนี้คือตูบของเฮารีวิวตูบให้เบิ่งก่อน
เอมจะหันติกรบก็ย่อให้ตะมอนทำบัว
รีวิวตูบให้เบิ่งก่อนจ้านี่ เฮามุงด้วยอันนี้เนาะพี่น้อง คนไทยอื่นอีหยังเนาะนี่ มุงด้วยอันนี้จ้าบ่ได้เอาสังกะสีหรือบ่ได้เอาหยังมามุงเด้อมุงด้วยอันนี้เอานี่ นี่คือตูบของเฮา แล้วก็มาเฮ็ดแนวนี้เอาเนาะไว้ที่นั่งที่หยังประมาณนี้จ้ะ นี่เลย ตูบแบบรสๆสวยๆเลยจ้ารีวิวตูบให้เบิ่งเนาะเดี๋ยวรีวิวข้างในก่อน นี่แหละแบบนี้แหละอันอันนี้มุงเนาะพี่น้อง ฝุ่นก็เป็นไร่เป็นสวนเนาะ เลยพี่น้องขึ้นภูแล้วจ้านี่ตอนนี้ ขึ้นภูกำลังจูดไฮ่แล้วอันนี้ นี่มาจูดเดี๋ยวนี้เลยพี่น้อง ทางนั้นเอื่อยเพิ่นจูดรถแล้วของเพิ่นเนาะ เมื่อยแห้งแห้ง จูดประมาณนี้จ้าบ่ได้จูดแบบไฟลุกไฟแห้งอิหยังดอกไฟก็ประมาณนี้ซื่อๆพี่น้องนี่ แต่ว่าเผาทางในเผาทางเฮากะ
เป็นหมอปู
เฮ็ดแบบนี้
ตึกตัวโตมันตึก
แล้วก็จูดเลย
เนี่ยปันคือเลอะ ปโนเฮยาวสิ
นี่
ปู
นี่เฮามาจูดแบบนี้เนอะ มาจูดแบบประเดี๋ยวตักให้มาจะหยาปูปะ จูดจูดให้จูดให้จ้าพี่น้องนี่ จูดแบบนี้เอาเนาะแบบเฮาซุ่มเอาหั่นนะบ่แม่นว่าจูดแบบอื่นดอกเฮาซุ่มซื่อๆหั่นนะ พอเฮาทางแล้วเฮาก็มา
Namu he klik ne te.
มาเฮ็ดแบบนี้นะนี่เฮามากองกองกองแบบนี้เฮาก็มาซุ่มแบบเฮาซุ่มขี้เหงื่อหั่นแหละพี่น้อง นี่ ไปไปหาจูดให้จูดสวนกันจ้า โอ้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศ เฮาอยู่จอมภูเนาะเบิ่งอยู่ลุ่มหันโอ้โหสุดคักเลย จูดให้ท่านแล้วเถอะพี่น้องมานั่งพักอยู่นี่ หากะจูดอยู่หลุมเนาะแถวนี้ยังทันจูดเถื่อ มันฮ้อนหลายเนาะพี่น้อง จูดแล้วเฮาก็ ปลูกมันเนาะบัดนั้นพี่น้องประมาณอีกทิศหน้าเฮาสิมาปลูกมันอยู่นี่เลยเนาะ ทิศนี้แบบว่าเฮาบ่ทันแล้วยังมีภาระเฮ็ดอยู่ ยังไปปลูกอีกบ่อนหนึ่งหั้นนะพี่น้องบ่อนนี้ก็น่าจะเป็นบ่อนสุดท้ายที่สิมาปลูกเด้อโอ้โหบรรยากาศทางพุ่นสุดยอดมากเลยพี่น้อง แบบนี้แหละอยู่ภูดอยเฮาพี่น้องมีแต่ภูมีแต่ผานี่แหละจ้าบ่มีหยังเลยนอกจากภูจากผาเนาะ ไปไฮ่ไปสวนก็ขึ้นภูขึ้นผาแบบนี้แหละจ้าพี่น้อง อยู่ลุ่มก็จะเป็นน้ำเนาะอยู่มองอันขาวๆอยู่ลุ่มเลยจะเป็นน้ำนะพี่น้อง โอ้โหมีแต่ภูแต่ผาลัดหน้าลัดหลังเลย เหนื่อยมากค่ะ เดี๋ยวจะให้เบิ่งหน้าคนจูดไห้ก่อนหน้าตาโอ้โห บอกเลยว่าไม่ไหวค่ะ คือหน้าสั่นหลังจากจูดไห้ <laughs> มานั่งอยู่กกอันนี้ อยู่ปุ่มกกใหม่นี่พี่น้องมันหอนหลาย อ้ายหอนใหม่ไผ่หล่นอีหลีอีหลอจ้าจูดไห้มื้อนี้เนาะ ยังบ่ทันแล้วเถอะเด้อมื้อนี้เนาะจูดไห้แล้วเนาะล่ะสิพาพี่น้อง เมื่อเฮือนคือเก่าไปสิพาพี่น้องลุยต่อหาจูดไห้ต่อให้มันแล้วมันถั่วพี่น้องแล้วก็สิพาพี่น้องพักผ่อนหย่อนอารมณ์เช่นเก่าค่ะ
Sahabat cahne.
โอเคเลยนี่ตอนนี้สละก็จูดให้แล้วแล้วจ้าพี่น้องนี่ จูดแล้วแล้วมีแต่ว่าถ้าปลูกมันต่อเนาะพี่น้องจูดให้แล้วแล้วจ้านี่คือไห้ของเฮาเนาะ นี่เลย ไห้ของเฮาก็สิกว้างขวางแบบนี้เลย นี่ จุดให้แล้วแล้วจ้าพี่น้องเดี๋ยวตอนนี้เฮาก็สิ ไปเฮ็ดประเพณี <laughs> ประเพณีล้อมหัว <laughs> เพราะว่าบ่ได้บ่ได้ล้อมอีหลีเด้มื้อนี้แบบว่าเขาว่ามื้อวานนี้หันมีคนเสียอยู่ภายในบ้านเนาะมื้อนี้คันเฮามาล้อมหัวหันนะเขาว่าให้เฮ็ดเฮ็ดให้หัวของเฮาหัน อ่าอีหยังก็เขาเอิ้นแบบว่า อีหยังว่าเขาเอิ้นแบบภาษาน้องละเอิ้นว่า อ่าเฮามาเฮานานาเว้า นาว นาเอ้ยแบบว่าในแต่นอกเอ่อบกายซีตะกี้มอจดเจกรองไง เอ๊ะฮนะเจกรองเลยเพื่อมอให้ด้วยล่ะ ปุยดองลายเอ๊ะ กินแล้วเพื่อเจกรองเจฮะมะเฮ้นี่เจเนี่ยน้อยโอ้ให้หัวมันอ่าให้หัวมันดีมันยังหนนะตามบุหารเพิ่นว่าเพราะเมื่อวานนี้ท่านมีคนเสียมื้อนี้ก็ปุ้ยลองไล่เนาะทางภาษาลองทองลาเอิ้นก็ล้อมหัวบ่แม่นเฮาสิล้อมเบิดดอกล้อมแค่อันหนึ่งสองอันก็แบบว่าให้มันมันให้รักเฮามันแก่นอีสังให้มันมั่นคงอีสังหันนะนี่ล้อมแบบนี้เอาบ่แม่นสิล้อมจริงจังอีหยังดอกมื้อหน้าจังมาล้อมใหม่พาพี่น้องมารีวิวไร่ของเฮาไร่ที่จูดแล้วก็สิเป็นแบบนี้เลยแบบว่ามันสะอาดกว้างตาเลยเนาะนี่ทางนี้ก็สิมาเฮ็ดลักหัว
ออกของดีเด้อ
<laughs>
ไอ้แมนเขาจับจับเงินกูด
ตรองกูดสิอันตราย
มือเลยนี่
เฮ็ดให้มันอันนี้ซื่อๆเฮ้อติ๊กติ๊กเจ็บใส่ตะกอง
ติดนั้น งัดงัดจะใส่ บนในกรองกรีน
เฮ็ดให้มันงัดงุนกรองกริงเฮาซื่อๆ
บนเลงไว้
อันนี้เขาเอิ้นว่าเฮ็ดล้อมหัวอันเน่งเนาะภาษาลาวน้องหลาก็บ่ฮู้ว่าภาษาตัวเองนี่แหละ <laughs> เฮาจักเขาเว้าอีหยังเฮาก็ว่าเฮ็ดกรองเน่งว่าสิ
เรียบร้อย
แล้วเมื่อเฮือนได้บัดนี้เฮ็ดกรองเน่งเนาะ
อาเมนข้างใน
ได้จืรุกเมนกรองอันยดยดไปงันเมนกี่เอาตักน้ำนี่กินแบบนี้แหละมันจังสบายเย็นดีบรรยากาศสดชื่น
เออแต่
โอ้ย
hanya dia jalan ale ayam
พักผ่อน ตอนนี้พี่น้องแล้วแล้วเฮาจูด ให้เฮากะ
me du du ma khit nan sa yut le
เมื่อเนาะเดี๋ยวน้องหลาสิพาพี่น้องมารีวิวอาตูบหรือว่าเขาเอิ้นว่ากระนึมเนาะกระนึมบ้านน้องหลาเอิ้นว่ากระนึมกระนึมของแบบว่าคนเฮาแท้แหละที่มาเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนอยู่นี่ก็สิเฮ็ดกระนึมหม้องนั้นเนาะพี่น้องมองเฮาเห็นพุ่นละหลายคนเลยไปอยู่นำกันเนาะแบบว่าตอนเช้ามาก็มาเฮ็ดเวียกตอนแลงมาก็มาอยู่กระนึมนี่แหละพี่น้องนี่เดี๋ยวน้องหลาสิเมื่อรีวิวให้เบิ่งเนาะธรรมศาสตร์แห้งเลยเด้อพี่น้องเด้อ
Am me la
โอ้ยเมื่อย
me la sa
<laughs> นี่แหละบ้านเฮาพี่น้อง
te chụp thôi.
นี่แหละบ้านเฮาว่าซ่านย่างเมื่อกันสามคน ค่ะพี่น้อง
Koruk mau kebik lo.
เมื่อพาพี่น้องเมื่อรีวิวกระนึมเนาะ ทางนั้นก็จะเฮ็ดอ่าขอกขอกแบะขอกงัว นี่คือบอนอยู่ เขาสิแอมด้วยอันนี้แหละ นี่เลย ได้ค่าโยมค่าหญ้า บางคนก็ตอกสังกะสีเนาะนี่ตูบหลังนี่เขาเนาะเขา อันนั้น เขาแอมด้วยไม้เหี่ยแล้วก็มุงด้วยหญ้าเนาะพี่น้อง คือแบบโบราณแห้งแบบนี้แหละสมัยกี้ที่น้องหลาอาศัยอยู่แบบนี้เลยเนาะพี่น้อง มีแหละแบบเพื่อนหลังนี้เลย ตอนทาอย่างหน่อย ม้าตัวนี้ก็ได้ <laughs> ตอนทาอย่างน้อยเขาก็อยู่แบบนี้เลยคักขนาดใดตูแบบนี้มันเย็น ไปพาพี่น้องย่างเมื่อ นี่จะเป็นกระนึมของเขาเนาะ เขามาอยู่นี่ เขาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายพี่น้อง นี่เลย เขาพักผ่อนกันแล้ว ทำไมมันน่าจืดปะ
Aden ba ere bon tamre ni ke ne ke lo pen ni tin.
บรรยากาศโคตรดี มักแห้งอยู่แบบนี้มันดีมากเลยอยู่ป่าอยู่ดง ว้าว นี่ก็พาพี่น้องมารีวิวกระนึมของเขา คือแบบเย็นมาก มันน่าอยู่นะทุกคน อันนี้ก็เป็นวังเขาอยู่เลย เขานอนนี่ และนี่ก็คือเส้นทางที่เฮาสิเมื่อ นี่เลย สวยเลิศ เหมือนกันเลยพี่น้อง